สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงประโยคที่ฟังดูย้อนแย้งในครั้งแรก แต่กลับเต็มไปด้วยความหมายอันลึกซึ้ง และแง่คิดที่ทรงพลัง นั่นคือ บางครั้งเราควรพกร่มในวันที่อากาศแจ่มใสที่สุด ประโยคนี้ไม่ได้หมายถึงการพกร่มจริงๆในวันที่แดดจ้าฟ้าใส อย่างไม่มีเมฆฝนแม้แต่น้อยหรอกนะคะ แต่มันคือคำเปรียบเปรยที่ชวนให้เราฉุกคิดถึงการเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน ในวันที่ทุกอย่างดูเหมือนจะดีที่สุดต่างหากค่ะ ลองนึกภาพวันที่ท้องฟ้าเป็นสีครามสดใส แสงแดดส่องประกายอบอุ่น ทุกอย่างดูเป็นใจไปหมด วันที่เรามีความสุขที่สุด วันที่เราประสบความสำเร็จสูงสุด วันที่เราคิดว่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบ นี่แหละค่ะ คือวันที่เรามักจะเผลอไผลไปกับความรู้สึกดีๆ จนอาจเกิดความประมาทขึ้น โดยไม่รู้ตัว เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการ เรามักจะลดการ์ดลง ผ่อนคลาย และเชื่อว่าสิ่งดีๆจะคงอยู่ตลอดไป เราอาจจะละเลยการวางแผนสำรอง ไม่คิดถึงความเสี่ยง หรือมองข้ามสัญญาณเตือนเล็กๆน้อยๆ ที่อาจบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึง เช่นเดียวกับที่เราอาจจะไม่พกร่มเลยในวันแดดจ้า เพราะมั่นใจว่าฝนไม่มีทางตก แต่ธรรมชาติก็สอนเราเสมอว่า ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ท้องฟ้าที่สดใสอาจมืดครึ้มได้ในพริบตา และพายุฝนก็อาจโหมกระหน่ำได้โดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า การพกร่มในวันที่อากาศแจ่มใสที่สุด จึงเป็นเครื่องเตือนใจให้เราไม่ประมาท แม้ในยามที่ชีวิตกำลังรุ่งเรืองถึงขีดสุดค่ะ แง่คิดสำคัญจากประโยคนี้คือเรื่องของการเตรียมพร้อมค่ะ คนที่ฉลาดและมองการไกล ไม่ใช่คนที่รอให้ปัญหาเกิดก่อนแล้วจึงค่อยหาทางแก้ไข แต่เป็นคนที่เตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เสมอ แม้ในวันที่ยังมองไม่เห็นเค้าลางของปัญหาเลยก็ตามค่ะ ในชีวิตจริงนี่หมายถึงอะไรบ้างคะ มันคือการมีแผนสำรองหรือ backup plan ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงิน การงาน หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ ในวันที่เรามีรายได้ดี มีเงินเก็บ ก็ควรคิดถึงการลงทุนเพื่ออนาคต การมีเงินสำรองฉุกเฉินเพื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น การเจ็บป่วย การตกงาน หรือวิกฤตเศรษฐกิจ ไม่ใช่รอให้เงินขาดมือแล้วค่อยคิดหาทางออก ในเรื่องการงาน เมื่ออาชีพของเรากำลังรุ่งเรือง เป็นที่ต้องการ ก็ควรคิดถึงการพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือสร้างเครือข่าย เพื่อให้เรายังคงเป็นที่ต้องการในอนาคต ที่ภูมิทัศน์การทำงานอาจจะเปลี่ยนแปลงไป ไม่ใช่รอให้ถูกเลิกจ้าง แล้วค่อยวิ่งหาคอร์สเรียน การเตรียมพร้อมยังรวมถึงการดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะ ในวันที่เรายังแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เราก็ควรดูแลตัวเองให้ดี ออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ใช่รอให้ป่วยแล้วค่อยมาเสียใจ เพราะการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาเสมอ เหมือนกับการพกร่มไว้ก่อน ไม่ใช่รอให้เปียกปอนแล้วค่อยวิ่งหาร่ม ประโยคพกร่มในวันที่อากาศแจ่มใสที่สุด ยังสะท้อนถึงปรัชญาการใช้ชีวิตที่สำคัญ นั่นคือการยอมรับในความไม่แน่นอนของชีวิต โลกที่เราอยู่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร ความสุขก็เช่นกัน แม้เราจะอยากให้มันอยู่กับเราไปตลอดกาล แต่ชีวิตก็มักจะมีบททดสอบมาให้เราได้เรียนรู้เสมอ การพกร่มในวันที่อากาศแจ่มใส ไม่ใช่การคิดลบ ไม่ใช่การหมกมุ่นอยู่กับความกังวล แต่คือการมีสติ มีความตระหนักรู้ว่าทุกสิ่งสามารถพลิกผันได้เสมอ มันคือการสร้างความสมดุลระหว่างการมีความสุขกับปัจจุบัน และการเตรียมใจสำหรับอนาคตที่ไม่แน่นอน เมื่อเราเข้าใจและยอมรับในความไม่แน่นอน เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในปัจจุบัน โดยไม่ยึดติดกับสิ่งใดมากเกินไป และเมื่อวันที่พายุฝนมาถึง เราก็จะสามารถเผชิญหน้ากับมันได้อย่างสงบและมั่นคง เพราะเราได้เตรียมร่มไว้แล้วนั่นเองค่ะ ในโลกบริษัท คำว่าพกร่มในวันที่อากาศแจ่มใสที่สุด อาจหมายถึงการมีแผน บี หรือการบริหารความเสี่ยงที่ดี บริษัทที่ประสบความสำเร็จมักจะไม่ใช่บริษัทที่ไม่มีปัญหาเลย แต่เป็นบริษัทที่มีระบบการจัดการความเสี่ยงที่ยอดเยี่ยม สามารถคาดการณ์ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น และมีแผนรับมือที่ชัดเจน ก่อนที่ปัญหาเหล่านั้นจะบานปลาย สำหรับชีวิตส่วนตัว การมีแผน บี ไม่ได้แปลว่าเราไม่เชื่อมั่นในแผน เอ แต่หมายถึงเรามีความรอบคอบและมองการไกล การมีแผนสำรองช่วยให้เรามีความอุ่นใจ ไม่ต้องวิตกกังวลมากเกินไปเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น และยังช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น เมื่ออยู่ใต้ความกดดัน เพราะเราได้คิดทบทวนถึงทางเลือกต่างๆ ไว้ล่วงหน้าแล้วนั่นเองค่ะ ดังนั้นคุณผู้ฟังทุกท่านคะ การพกร่มในวันที่อากาศแจ่มใสที่สุด จึงเป็นเหมือนปรัชญาชีวิตที่สอนให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ประมาท และพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝัน มันคือการสร้างความแข็งแรง intern การมีแผนสำรองที่ดี และการยอมรับในความไม่แน่นอนของชีวิต จงมีความสุขกับวันที่สดใส จงชื่นชมกับความสำเร็จที่มาถึง แต่ในขณะเดียวกัน ก็อย่าลืมพกร่มในใจของคุณเสมอ เตรียมพร้อมไว้ เพื่อที่เมื่อพายุฝนในชีวิตพัดกระหน่ำ คุณจะไม่ได้เปียกปอนเพียงลำพัง แต่จะมีร่มคันน้อยที่ช่วยให้คุณผ่านพ้นมันไปได้อย่างมั่นคงและสง่างามค่ะ